สวัสดีครับผมศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับการประชุมผู้ปกครอง และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง โรงเรียนเทศบาล 4 วัดมหาธาตุวรวิหาร สังกัดสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรี เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 ในวันนี้ดร.อภิรดี กลกิจผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 4 ได้เรียนเชิญ นายศักดิ์ชัยพิศาลผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีเป็นประธานประชุมผู้ปกครอง เพื่อชี้แจงแนวทางในการจัดการเรียนการสอน และมอบนโยบายให้กับผู้ปกครองได้รับทราบ พร้อมได้ชี้แจงนโยบายการบริหารงาน ด้านการศึกษาของเทศบาลเมืองราชบุรี ให้กับผู้ปกครองได้รับทราบ ได้มั่นใจเมื่อบุตรหลานเข้ามาศึกษา ในโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองราชบุรีทั้ง 5 แห่ง กับอีก 3 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กประกอบด้วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชุมชนมนตรีพัฒนา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมหาธาตุสมนา และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคริสโฮม นี่คือคุณครูผู้ดูแลฝ่ายเครื่องเสียงประชาสัมพันธ์ และมีครูผู้ฝึกสอน คอยให้การต้อนรับบริการน้ำดื่มนะครับ ก็จะมีคณะครูอาจารย์โรงเรียนในสังกัด เทศบาล 4 วัดมหาธาตุวรวิหาร บริการน้ำดื่ม แก่ผู้ปกครองที่มาร่วมงานในครั้งนี้ คณะครูโรงเรียนเทศบาล 4 วัดมหาธาตุวรวิหาร ยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจเป็นกันเอง เป็นกัลยาณมิตรกับผู้ปกครองทุกๆคนนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ ครับสำหรับบริเวณด้านนี้นะครับ คณะครูโรงเรียนเทศบาล 4 วัดมหาธาตุวรวิหาร ก็จะรับรายงานตัวผู้ปกครองตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ด้วยนะครับ โดยเป็นกัลยาณมิตรกับผู้ปกครอง ทุกๆคนนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะ จดชื่อนะครับ รับรายงานตัวหลังจากนั้นก็จะไปรับน้ำดื่มนะครับ ครับสำหรับบริเวณตัวนี้คือจุดคัดกรองนะครับโควิด -19 นั่นเอง ก็จะมีคณะครูจากโรงเรียนเทศบาล 4 คอยอำนวยความสะดวก เพื่อที่จะบริการให้กับประชาชนที่ เข้ามาร่วมประชุมนั่นเองครับ นายศักดิ์ชัยพิศาลผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีมาถึงบริเวณพิธี คณะครูอาจารย์ให้การต้อนรับและตรวจวัดอุณหภูมิ ตรวจเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ลำดับต่อไปขอเชิญนางคณิษฐาชาปู พิธีกรประจำโรงเรียนเทศบาล 4 วัดมหาธาตุวรวิหาร ได้พูดคุยชี้แจงกับผู้ปกครองขอเรียนเชิญครับ
ที่เราไม่ได้มีการประชุมผู้ปกครองแบบนี้นะคะ ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิด ในเมื่อช่วงนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้วนะคะ เราก็ เรียนเชิญผู้ปกครองมาประชุมมาพบปะพูดคุยกันสื่อสารกันนะคะ และก็การติดตามดูแลลูกหลานเราเป็นอย่างไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะคะ ยังไม่ถึงช่วงพิธีการนะคะช่วงนี้นะคะคือรอท่านนายกเทศมนตรีแล้วก็ รอผู้ปกครองท่านอื่นๆด้วยนะคะวันนี้เราเรียนเชิญผู้ปกครองมาพบกันทุกระดับชั้นเลยนะคะตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะแต่จะแจ้งผู้ปกครองให้ทราบก่อนนะคะว่า หลังจากที่ท่านนายกเทศมนตรีเดินทางมาถึงแล้วนะคะ ก็ท่านจะมอบนโยบายทางการศึกษา จากนั้นพบท่านผู้อำนวยการนะคะ หลังจากแนะนำครูประจำชั้นให้ทุกท่านได้รู้จักประจำชั้น ซึ่งช่วงนี้นะคะต้องขอความร่วมมืออย่างจริงๆเลยนะคะวันนี้เราหยุดงานเราเสียสละเวลามาเพื่อลูกของเราแล้วนะคะคุณครูขอเวลา เพื่อลูกๆของเราจนถึงเที่ยงได้ไหมคะ นะคะนั่นหมายความว่าพบปะนะคะแล้วก็จะแยกไปพบครูประจำชั้นในช่วงนี้นะคะผู้ปกครองจะได้พูดคุย นะคะพูดคุยทำข้อตกลงในชั้นเรียนกับผู้ปกครองนะคะเราก็จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เข้าใจอย่างใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นนะคะว่าเราจะส่งต่อฝากลูกหลานอย่างไรนะคะให้กับคุณครูประจำชั้น และผู้ปกครอง
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายศักดิ์ชัยพิศาลผล นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี ได้กล่าวชี้แจงประชุมผู้ปกครอง โรงเรียนเทศบาล 4 วัดมหาธาตุวรวิหารเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ผมก็เลยเล็งเห็นถึงตรงมีโรงเรียนม.ปลายชั้นม.ปลายนะครับถึง2โรงเรียนนะครับเราก็คิดว่าเราจะสามารถที่จะ ให้โอกาสลูกหลานของพวกเราได้มากขึ้นนะครับรวมถึงนะครับเราก็มีการ พัฒนาหลักสูตรต่างๆนะครับให้ทันสมัยมากขึ้นโรงเรียนเทศบาล3ในปีการศึกษาหน้าก็จะเป็นโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ โรงเรียนท.5นะครับก็มีการ พูดคุยทำ MOU กับ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับหรือโรงเรียนสาธิตของมสวนะครับ รวมถึงนะครับทุกโรงเรียนนะครับก็จะผมก็มีการมอบนโยบายเกี่ยวกับด้านกีฬานะครับว่าจะต้องหากิจกรรมต้องหา กีฬานะครับให้อยู่ในโรงเรียนเพื่อเด็กถ้าเรามีพรสวรรค์ในด้านต่างๆนะครับเด็กก็จะได้เลือกเรียนณโรงเรียนนั้นอย่างโรงเรียนแห่งนี้โรงเรียนเทศบาล4นะครับเราก็
ถ่ายแล้วส่งมาให้ด้วยนะ
มีการมอบนโยบายนะครับให้กับทางท่านผอ.อภิดีไป
น้องไม่อยู่
ก็ส่งมาให้เราจะ
ท่านผอ.อภิดีก็มาปรึกษานะครับว่า
ได้มีคลิปลงด้วย ถ่าย
อยากจะทำ MOU
พี่ไม่ถ่ายวิดีโอ
นะ
เกี่ยวกับตะกร้อ
พี่ไม่ถ่ายวิดีโอ
นะครับ
ให้เรืองถ่ายให้อยู่
ผมก็คิดว่าเรื่องตะกร้อเนี่ยมันเป็นเรื่องที่
ไปทดสองก็ลงคลิปไปแล้ว
เป็น กีฬาที่คนไทยเราถนัดอยู่แล้วนะครับเราเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับรองมาก็เสือเหลืองมาเลเซียนะครับตรงนี้เราก็ยิ่งกว่านั้นในจังหวัดราชบุรีของเราเรามีนักกีฬาทีมชาตินะครับที่เก่งมากๆนะครับตั้งแต่20 กว่าปีแล้วนะครับก็เป็น โค้ชที่สอนให้กับโรงเรียนเดลนาราชบุรีนะครับแล้วตอนหลังมา พวกนักกีฬา นักเรียนที่เล่นตะกร้อก็มาเป็นทหารอยู่ค่ายพานุรังสีของเราเนี่ยเยอะแยะนะครับตรงนี้ผมคิดว่าคณะผู้ฝึกสอนที่ได้คุณภาพนะครับระดับ ต้องถ้าพูดตรงๆก็คือต้องเป็นระดับโลกเลยนะครับเพราะว่าเมืองไทยเราเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็จังหวัดราชบุรีของเราถือว่าเป็นผู้นำของด้านตะกร้อนะครับก็อยู่ในพื้นที่เราเนี่ยก็อยากจะให้ทางเรียนเนี่ยทำ MOU กับ เรื่องเกี่ยวกับตะกร้อนะครับเพราะว่าตะกร้อเนี่ยเป็น กีฬาชนิดแรกของผมนะครับผมก็ไปฝึกตะกร้อ ที่โรงเรียนเดลนาราชบุรีมาสมัยก่อนผมเรียนโรงเรียนเดลนาราชบุรีผมเล่นตะกร้อเนี่ยผมก็มีทักษะเกี่ยวกับการดอกตะกร้อตอนหลังผมก็มาเล่นบอลนะครับก็สามารถเล่นบอลได้เสร็จปุ๊บตอนหลังผมก็ไปเล่นปิงปองสุดท้ายผมก็เป็นนักแบดมินตันนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานของกีฬานะครับกีฬาประเภทไหนก็ได้ครับขึ้นอยู่กับลูกหลานเราชอบนะครับรวมถึงนะครับทางด้านวิชาการนะครับ ทางท่านดร.พิดีนะครับก็มีความตั้งใจรวมถึงคณะครูอาจารย์ที่นี่นะครับก็ ผมก็มอบนโยบาย วิชาเรียนนะครับ ต้องเด่นด้วยนะครับไม่ใช่ว่ากีฬาดีอย่างเดียวนะครับตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่วันนี้ตัวผมนะครับ มาพูดคุยกับคณะผู้ปกครองนะครับรวมถึงนะครับ ตัวผมก็มีความตั้งใจว่าเราเนี่ยอยากจะดูแลเด็กนักเรียนในสังกัดเทศบาลเรา ไม่ บางเด็กนักเรียนของเราบางคนก็อยู่นอกเขตเทศบาลนะครับ เราก็คิดว่าไม่เป็นไรนะครับยังไงก็เป็นเสมือนลูกหลานเราเหมือนกันนะครับมาเรียนที่โรงเรียนเทศบาลเราแล้วเราก็จะดูแลให้ดีทั้งหมดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะขอให้ทางผู้ปกครองนะฮะ ช่วยเหลือทางเทศบาลเมืองราชบุรีด้วยนะครับก็คือว่า เด็กนักเรียนนะฮะอยากจะขอประชาสัมพันธ์ว่าเด็กนักเรียนที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนเทศบาลเมืองราชบุรีแล้วนะครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยช่วยย้ายชื่ออย่างน้อยนะครับย้ายชื่อเด็กเนี่ยให้มาอยู่ใน พื้นที่ตำบลหน้าเมืองในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยทางเทศบาลเนี่ยเวลาจัดงบประมาณนะครับลงมาดูแลลูกหลาน พวกเรานะที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยเราจะจัดงบประมาณได้อย่างครบถ้วน 100% นะครับ จะไม่ผิดระเบียบนะครับตรงนี้นะครับเรื่องอย่างเรื่องที่สองนะฮะเมื่อมีเด็กนักเรียนมาอยู่ในสังกัดของโรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองราชบุรีของเราแล้วนะฮะเราจะมีเงินสนับสนุนนะครับจากทางรัฐบาลนะครับมอบให้กับเด็กเนี่ย อีกนะครับเด็กนักเรียนเราประมาณ4โรงเรียนเนี่ย5โรงเรียนนะครับไม่รวมศูนย์เด็กเล็กนะครับประมาณ 4,000 กว่าคนในแต่ละปีเนี่ยเรามีเงินจากถ้าสมมติย้ายชื่อเข้ามาทั้งหมดเลยนะฮะเราจะมีเงินจากรัฐบาลเนี่ยเข้ามาอุดหนุน กับโรงเรียนในเขตเทศบาลเราเนี่ยอีกหลายสิบล้านบาทนะครับ ตรงนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่พวกเรา ต้องช่วยเหลือกันนะครับตัวผมรวมถึงท่านผอ.คณะครูอาจารย์เนี่ย ได้แค่ช่วยแค่ประชาสัมพันธ์นะครับ แต่ตรงนี้นะฮะก็อยากจะให้ทุกท่าน ช่วยเหลือด้วยนะครับ รวมถึงนะครับถ้าตอนนี้ทางเทศบาลเรานะครับ มีจำนวนประชากรอยู่เกือบ40,000 คน นะครับ เราเป็น เทศบาลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดราชบุรีนะครับ เราเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ เป็นเบอร์2ของจังหวัดรองจากอบจ.นะครับ ตรงนี้นะครับในการดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ในเขตเทศบาลนะครับทุกท่านที่อยู่ในเขตเทศบาลก็จะพอรู้ดีอยู่แล้วนะครับ ว่าตั้งแต่ที่ผมสมัยก่อนผมเป็นเลขานายกอบจ.นะครับ แล้วก็ มาลงนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะครับ ตั้งแต่ผมรับตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีมาปีกว่าเนี่ย อย่างในช่วงโควิดเนี่ยทางเทศบาลเมืองราชบุรีของเราเนี่ยน่าจะเป็นเทศบาลเดียวที่แจกถุงยังชีพเกือบครบทุกครอบครัวนะครับ เพราะว่า เราอยากจะแจกให้ครบทุกครอบครัวครับ แต่บางครอบครัวเนี่ยมาอยู่แล้วไม่ได้ย้ายชื่อเข้ามาในเขตครับก็เป็นเสมือนลูกหลานของทุกท่านนะฮะเวลาเทศบาลเราจะจัดงบประมาณลงมาลงเนี่ยถ้า ลูกหลานของพวกเราบางคนเนี่ยไม่ได้อยู่นะการจัดงบประมาณมาบางทีมันต้องมาแชร์กันมันก็จะได้ไม่ค่อยเต็มที่นะครับก็ตรงนี้ก็แล้วก็อย่างเทศบาลนะฮะของเราเนี่ย
มันต้องมีนั้น มันต้องมีขาตั้งมันถึงจะนั้นนะ
มีการแจกทั้งถุงยังชีพนะครับ
ถ้ายืนแล้วหายเมื่อย
แล้วก็มีการถุงยังชีพก็จะแจกไปสองรอบเลยนะฮะ
มีขาตั้งมา ไม่ได้เอาขาตั้งมา
แล้วก็มีการแจกแมสแจกแอลกอฮอล์เราไม่ได้แจกแบบว่าขวด
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายชานุรัชชัยรัตนเวโรจน์หัวหน้าฝ่ายกิจการโรงเรียนสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรี ได้กล่าวชี้แจงกับผู้ปกครองขอเรียนเชิญครับ
ส่วน ทางด้านบุคลากรที่เราดูแลไปเนี่ยพูดถึงว่าท.4เนี่ยเป็น โรงเรียนที่ มีบุคลากรที่มีคุณภาพหลายๆท่านนะครับซึ่งทางผู้อำนวยการท่านก็จบ ปริญญาเอกทางด้านการศึกษาโดยตรงนะครับก็ เป็นส่วนหนึ่งที่ เราก็คาดหวังว่าเทศบาล4เนี่ยจะมีการพัฒนาและการศึกษาแบบก้าวกระโดดได้นะครับแล้วก็คุณครูหลายๆท่านเนี่ย ขอให้ท่านมั่นใจเลยครับว่ามีคุณภาพเพราะว่า ดูจากเรื่องของ ผลงานทางวิชาการที่คุณครูได้ผ่านการประเมินทั้งหลายด้านนะครับ มีทั้งคศ4คศ3นะครับแล้วก็ จบด้านการศึกษาในด้านการศึกษาโดยตรงทุกคนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ เรา พยายามที่จะคัดคนที่มีคุณภาพเอามาไว้สำหรับโรงเรียนเทศบาลเราทั้งหมดนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับในเรื่องของ สิ่งที่เราสนับสนุนเรื่องบุคลากร เรื่องงบประมาณนะครับตอนนี้โรงเรียนเทศบาล4ก็ ท่านนายกก็ผลักดันงบประมาณลงโรงเรียนเทศบาล4เยอะพอสมควรนะครับอย่างที่ท่านบอกว่า 60-70% ของงบประมาณเทศบาล เราเนี่ยตอนนี้งบประมาณที่เราจะ บริหารเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก500-600 ล้านเกือบๆนะครับ ท่านนายกก็จะลงด้านการศึกษาเนี่ย ก็รวม5โรงนะครับหลักๆก็เกือบร้อยนะครับ เพราะว่าเรามีโครงสร้างพื้นฐานด้านอื่นด้วยเช่นโครงการซ่อมต่างๆสาธารณูปโภคต่างๆที่ท่านนายกต้องดูแลนะครับ เทศบาลเนี่ยมันก็จะมีภารกิจในหลายๆด้านนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ท่านนายกก็จะดันเรื่องของนโยบายด้านการศึกษาที่เป็นหลักนะครับ ครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางท่านผู้ปกครองนะครับที่เชื่อมั่น
พร้อมกันนะคะสองโรงเรียนค่ะค่ะขอบคุณท่านค่ะ ก็ท่านพบปะพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดตลอดนะคะ ทุกๆเรื่องเลยนะคะวันนี้ก็เช่นกันนะคะ ท่านก็ เสียสละเวลาให้เกียรติมาพบกับ
สำหรับคลิปนี้ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อติดตาม และเป็นกำลังแรงใจให้กับศน.จิ๊บก้าวเดินต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
รำทำเพลง เด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม